แล้ววันนี้มันก็มาถึงจนได้ครับ วันที่เจ้าของ map Roblox ที่คนเล่นมากที่สุด 2 อันดับแรกมาประชันหน้ากัน ระหว่างแซมมี่จาก Steal the Brainrot แจนเดลใน Grow a Garden โอ้โห บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรมันมากๆเฮ้ยแต่มันน่าเสียดายครับ จังหวะนั้นครับผมไม่ได้อัดคลิปไว้ เนื่องจากว่าผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับคุณดู <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ได้ไปจอยกับตี้หมูสับมาแล้วนะครับ ก็สนุกสนานกันเต็มที่แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ลองไปดูในคลิปของพี่กายกับพี่ prim ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดให้ผมสรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับคนดูอีเวนต์นี้เนี่ยคือแม่งเดือดมากทั้งแจนเดลปล่อยเลเซอร์ออกจากลูกตาแซมมี่ปล่อย brainrot ใส่แจนเดลโอ้โหแม่งฟาดฟันกันแบบดราก้อนบอลเลยคนดู <laughs> และที่สำคัญที่สุดนะครับคนดูคือมันมีฉาก cutscene ด้วยครับผม ซึ่งฉาก cutscene นี้เนี่ยมันแบบโคตร power of my friend เลย แต่ <laughs> ในตอนที่เล่นกับพี่กายพี่เป็ดแล้วก็พี่ prim เนี่ย พอดีผลบอลบอสซัมกายมันใหญ่ไปหน่อยนะฮะ บังไม่ค่อยเห็นอะไรเลย <laughs> และนอกจากความอลังการในอีเวนต์นี้ shop ของ Grow a Garden สัปดาห์นี้ก็เดือดไม่แพ้กันครับคนดู นี่ครับ Limited Shop มาอีกแล้วกับ Exotic Sky Loot Chest หรือว่าเจ้ากล่องใหม่ของเรากับเจ้ากริฟฟิน 1%นั่นเองครับผม แล้ววันนี้ผมบอกเลยนะ ผมใส่สุด ผมไม่รู้หรอกว่า skill มันคืออะไร แต่ผมจะเอามันมาให้ได้ และในวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ F Pongpitak จะซื้อแพ็คถึง 130 chest หรือว่าการันตี rainbow ให้คนผู้ชมดูกัน และเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ F Pongpitak นะครับ จะได้ rainbow อะไรดีๆหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้นไปดูกันนะครับโอ้โหคนดูสำหรับใครที่เล่น Grow a Garden บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดกับร้าน บอยพาสเทลสโตร์ เพราะร้านนี้มีทุกอย่างที่จะสรรหาได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริการทั้งผลไม้ AFK สัตว์ทั่วไปยันไปถึงสัตว์ยักษ์สัตว์ใหญ่ก็มีเช่นกัน แถมยังมีแบบเป็นเซตด้วยนะ แจ่มขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วสำหรับบอยพาสเทลสโตร์ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ ถ้าใครนะฮะได้แต่งตัวเป็นเจ้าถั่วเขียวนะฮะแล้ว on ไว้ในช่วงกิจกรรมเนี่ย ผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตื่นเต้นกับสัตว์ใหม่ที่แจนเดลเนี่ยได้แจกให้กับทุกคนอย่างแน่นอน เพราะเจ้าสัตว์ใหม่นี้เนี่ยโคตรมีประโยชน์เลยครับคนดู ถามว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะตรงนี้เลยครับ นี่ โอเคครับคนดูสัตว์ใหม่ที่แจนเดลแจกให้ฟรีกับทุกคนที่ออนไลน์ในช่วงที่มีกิจกรรมนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ Peach Warp ครับ Lemon Lion Apple Gazelle และ Green Bean ครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า 4 ตัวนี้เนี่ย แทบจะดีหมดเลยก็ว่าได้ ไม่รู้ว่าเจนเดลไปแอบฟัง feedback จากหลังบ้านหรือเปล่าที่บอกว่าแบบโอ้โห แม่งมีแต่สัตว์ให้ mutation อย่างเดียวเลยแม่งโคตรน่าเบื่อเลย สัปดาห์นี้เจนเดลจัดเต็มให้เลยครับคนดูไหนๆแล้วเราเป็นชาวสวนบ้านๆที่เน้นรีวิวสัตว์ใหม่ๆ หรือว่านำสัตว์ใหม่ๆมาใช้เนี่ย เราก็ต้องพูดถึงช็อตนี้อย่างแน่นอนครับคนดูมาเดี๋ยวผมเอาให้ดูแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเจ้า Peach Warp ก่อนเลยครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมี 2 ความสามารถพิเศษด้วยกันนั่นก็คือ 1 ให้ Mutation Plasma ปกติเลย ส่วนอีกความสามารถหนึ่งครับ นั่นก็คือความสามารถที่จะสุ่มสัตว์ในสวนนะฮะให้ติด ability ลด cooldown ถึง 60.98 วินาทีเลยครับ โอ้โหคนดู ผมบอกเลยว่าเจ้านี่เนี่ย จะเป็นตัวที่มาโค่นล้มนกยุง 100%เลยครับ ลองคิดสภาพดูนะ นกยุงอ่ะมันลด cooldown เป็นวงๆเหมือนกับเวลาแมวนอนเว้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าสัตว์เราอ่ะไม่อยู่ในวงมันก็จะไม่ลด cooldown เจ้านี่คือสุ่มสัตว์ลด cooldown เลย 60 วินาที ถ้าสมมุติเลเวลมันมากกว่านี้ มันจะลด cooldown ได้เยอะขึ้นไปอีกหรือเปล่า แต่เอาจริงๆ ไม่ต้องเลเวลก็ได้เพราะปลาหมึกเราเนี่ย มันก็ก๊อป skill และทดลองได้เลยครับกันดู เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าเราลองมาหยิบปลาหมึกลองมาใช้เลยดีกว่ากันดู ชอบจังเลยเนี่ยรีวิวสัตว์ใหม่เนี่ยพีชวาร์ปนะครับผมลด cooldown แล้วก็ติด mutation นะ งั้นเดี๋ยวเราลองเอาน้อง mimic หรือว่าปลาหมึกของเรานะครับผมมาวางดูนะฮะและดูว่าจะลด cooldown ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ ทดสอบสักหนึ่งตัวแล้วกันเอาเป็นน้อง golem มาดูว่าจะลด cooldown ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันหมึกหมุนนะหมึกหมุนแล้วครับ แล้วหมึกก๊อป skill เป็น อย่าบอกนะ นั่นไง มึงก็โอเคโอเค เกือบด่าแล้ว <laughs> อ๋อ นี่ไงคนดู ลด cooldown แล้วก็ติดสถานะอาฮาผมไม่มีสัตว์อยู่ในตู้ปลาหมึกมันจะก๊อปไอตัว golem ไม่ได้ อ่ะ ไหนขออีกรอบนึง ผมอยากรู้ว่ามันจะลด cooldown ให้เจ้า golem ไหม นี่ฮะ golem cooldown เรา 4 นาทีนะครับ ส่วนเจ้าพีชวาร์ปเนี่ย cooldown อยู่ที่ประมาณ 8 นาที ถ้ามันลดมันควรจะลด golem ครับ นี่ครับลบไป 120 วิโอ้โห คนดู ลบ cooldown 120 วิเข้าไปเลย 1 ตัว แล้วปลาหมึกผม cooldown 15 วิอ่ะหมุนทุก 15 วิ 1 นาที แม่งลบ cooldown ได้แบบ 2 4 6 8 8 นาทีอ่ะคนดูโอ้โห ไอตัวนี่คือดีเลย patch เนี้ยได้เอามาจัด combo กันสนุกสนานเลยครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นพีชวาร์ปนะครับผมหรือว่าสัตว์ตัวแรกที่ถือว่าใช้ได้เลยครับคนดู มาดูตัวที่ 2 กันต่อเลยครับ ขออนุญาต pick up ออกก่อนเลยครับผม ตัวที่ 2 ครับ มันชื่อว่าไลออนใช่ไหมไลออนเลมอนครับ ก่อนอื่นขออนุญาตพลิกหมึกออกก่อน เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหผมบอกเลยว่าดีโลโพเนี่ยอาจจะชิดซ้ายไปเลย เพราะเจ้านี่ครับมันมี skill หนึ่งใน skill ที่ดีโลโพมีอยู่ คือดีโลโพเนี่ยมันจะมีลด cooldown กับเพิ่ม EXP แบบสุ่มใช่ไหมว่าจะออกมาแบบไหน แต่เจ้านี่เนี่ยมันมีการให้ EXP เหมือนกับดีโลโพเลย แต่ว่าให้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ และให้ EXP เยอะมากๆถึง 1,524 EXP เลยคนดูโอ้โหเยอะมาก แล้วก็อีกอันนึงครับ มี skill เหมือนกันเลยก็คือ Random Mutation b e a n Lot ครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เดาว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับเจ้าผึ้งวาร์ปตัวเมื่อกี้นะครับผม ก็อาจจะสุ่ม skill กัน ถ้าอยากให้ skill มันแบบให้แต่ EXP เนี่ย ผมว่าก็อาจจะต้องเคลียร์ผลไม้ทิ้งนะ แล้วก็ปั๊มเวลกันเพลินๆเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันให้ EXP แบบรัวแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองเอาเจ้าสัตว์ที่เป็น ability แบบเขาเรียกว่าอะไร passive ability มันจะได้ไม่ถูกเจ้าปลาหมึกก๊อป skill นะครับผมมาวางแล้วเดี๋ยวดูกันว่าปลาหมึกเราจะให้ EXP จากการก๊อป skill เจ้านี้เท่าไหร่นะฮะ มาเอาสัตว์สักตัวหนึ่งที่ไม่ได้มี skill มาวางไว้ในสวนก่อนละกัน เอาตัวไหนดีวะ แรคคูนไหมอ่ะแรคคูนก็ได้คนดู เพราะว่าแรคคูนเนี่ยถ้ามันไม่มีสวนอยู่ในบริเวณเนี่ยมันก็จะไม่วิ่งไปก๊อปนะคนดูอ่ะงั้นระวังแรคคูนลงไปครับ และหลังจากนั้นนี่คือประวัติการที่ ผมบอกเลยว่าเราก็ลองไปพร้อมๆกับคนดูนะ ว่ามันจะดีกว่าดิโลโพหรือเปล่านะครับ 15 วิครับปลาหมึกจะให้ EXP กับเจ้าแรคคูนหรือเปล่า อันนี้คือเรานับแค่ EXP นะ เราไม่นับ mutation นะคนดู มาดูกัน 3 2 1 หมุนแล้วครับปลาหมึกหมุนแล้วครับ นิ่งปลาหมึกนิ่ง โอ้ให้สถานะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลาหมึกอีกตัวล่ะ โอ้โหให้สถานะคู่เลยเหรอวะ <laughs> เอ้ยน้อง อย่าทำให้พี่ผิดหวังดิ คือกูต้องดึงผลไม้กูออกไหม <laughs> อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้หมุนหมุน ปุ้ม EXP ไหม ให้ EXP 2,500 ผมว่านะคนดูมันจะเห็นภาพมากที่สุดเลยนะ ถ้าสมมุติเราไม่มีพืชอยู่บนสวน ผมอยากเห็นผมเคลียร์เลย เดี๋ยวผมค่อยไปทำสถานะใหม่ได้ ไม่เป็นไรคนดู เพราะคลิปนี้เราไม่ใช่คลิปทำสถานะอยู่แล้วเอาหมีกระโดด <laughs> กูเหลือจะเชื่อว่าน่ารักชิบหายเลย ดูซิว่ามันจะให้ EXP รัวๆไหม 4 3 2 1 หมุน ให้ตัวไหน ให้ตัวไหนให้เยอะไหม15 วิ ปุ้ม copy lemon อ่ะ copy EXP อ่ะ ให้ EXP เริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ะวาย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 เก้าอี้ล้ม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 หรือว่าต่อให้ไม่มีพืชบนสวน มึงก็มีสิทธิ์ที่จะก๊อป skill เป็น mutation อย่างนี้เหรอ ตอนแรกชมไปตอนนี้อยากด่าแล้วอ่ะ <laughs> มึงไหวเปล่าวะเจนเดียวมึงไหวเปล่าวะไหนให้ EXP กูดูหน่อย นี่คือกูรอมา 5 นาทีนะมึงยังให้ EXP ให้กูไม่เห็นเลยเหรอ อ่ะ 2,500 EXP ครับ ให้กับ Octopus ให้ตัวนี้ไปเลเวลตันด้วย โอ้โห คนดู pick up กลับเลย กากว่ะ อ่ะไม่เป็นไร ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ work ผมไม่ให้ผ่าน ผมให้แบบเกรด B อ่ะพอใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Apple Gazelle มาดูซินี่หน้าตาน้อง ตูดเป็น sugar apple ด้วย <laughs> น่ารักเชียร์ มาดู skill กันครับ Apple Gazelle ครับ ก็คือมีโอกาส 4% นะครับผมที่จะ dupe นะครับผลไม้ที่มีเกี่ยวกับชื่อ Apple อยู่นะครับผมก็ถ้าดีสุดก็น่าจะเป็น sugar apple นะคนดู แล้วก็กรณีที่ Harvest Sugar Apple นะครับมีโอกาส 2%ที่จะติดสถานะ warp นะครับผมใส่ผลไม้ที่อยู่ใน garden ด้วย ก็ดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่าเราจะต้องโยนผลไม้ให้ต้นถั่วมันโตอยู่แล้วนะครับถ้ามันมีเกี่ยวกับแบบ fruit เข้ามาหรือแอปเปิลเข้ามาก็ใช้ได้เลยนะคนดู อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ผมให้เกรด A แล้วกันสำหรับไอ้2ตัวแรกนะครับหลังจากที่วิจัยไปแล้ว เอาไปเกรด B พอ ขออนุญาตเปลี่ยนคอนเทนต์คลิปเลยนะฮะ คลิปตัดเกรดสัตว์ใหม่อัปเดตของ Grow a Garden ทุกวันเสาร์ที่จะ on วันจันทร์นะฮะ และตัวสุดท้ายครับพระเอกของเราในวันนี้นะครับผมเจ้าหุ่นยนต์ถั่วเขียวถั่วและของเรานั่นเองฮะมาเรามาดู skill ของมันกันหน่อยแล้วกันครับว่า skill มันเป็นอะไรนะคนดู ไหนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับคนดู ทุกๆ 29 นาทีครับ จะเสียสละถั่วงอกแบบสุ่มออก 1 ผลในสวนของคุณ เพื่อปลูกพืชแบบสุ่มทันที พร้อมกับโบนัสขยายผลขนาด 5.19 เท่า ไม่สามารถลอกเลียนแบบหรือ refresh ได้ ไอ้เจนเดล มึงเอาสุดนะเนี่ย มึงเอาสุดนะ แต่ผมบอกก่อนนะ ว่าเขาบอกว่า mimic ใช้ไม่ได้ refresh ใช้ไม่ได้ แต่ไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามลด cooldown ไหนดูซิได้ไหม rainbow ดีโลโพ เอาหน่อยน้อง พี่อยากรู้ว่ามันจะลด cooldown ให้ไหมฟับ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  จบ จบ จบเลย จบเลยคนดูจบต่อไปฮะ คือการทดลองสัตว์ตัวนี้ว่ามันจะทำให้ผลใหญ่ขึ้น 5.19 เท่าเนี่ย ดีแค่ไหน ถ้ามันดีผมบอกเลยว่า คลิปหน้าผมจะไปกว้านซื้อไอ้ถั่วเนี่ยมา 7 ตัว และหลังจากนั้นผมจะให้มันแดกถั่ว และให้ดีโลโพลด cooldown เอ้ยไม่ได้ดิเฮียมันน่าจะได้แค่กี่ตัวเองวะ ถ้าดีโลโพ1ตัว mimic 1ตัว 2 ตัวลด cooldown ถ้าจะให้มันใหญ่แบบใหญ่เลย มันต้องให้แมวนอนโหย ไอ้ที่แอบยากเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะใช้ได้แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำคลิปหน้าจริงๆจะต้องเป็นอะไรเป็น mimic 1เป็นดีโลโพลด cooldown 1แล้วพอ cooldown มันใกล้เต็มปุ๊บเอาแมวลงมานอนตรงผลที่เราจะปลูกแล้วพอไอ้ตัวนั้นมันทำให้ต้นมันบึ้มขึ้นมาแบบกบเห่าเลยแล้วบวกกับแมวนอนใหญ่ขึ้นอีก 5.19 เท่าอาจจะ work ก็ได้นะครับคลิปหน้าวันพุธเจอกัน IF จะวิจัยให้ทุกคนเองครับ <laughs> ก่อนที่เราจะไปวิจัยแบบนั้นกันนะครับเราลองมาดูกันก่อนแบบ basic พื้นฐานเลยดีกว่าว่ามันจะใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคนดูผมเอา beanstalk นะครับผมมาปลูกไว้ก่อนเลยละกันนะฮะนี่ beanstalk นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอให้กบเห่านะคนดู โอเคกบเห่าแล้วปั๊ม เรียบร้อยครับเราจะรอให้ลด cooldown จนถึงใกล้ๆนะครับ1นาทีแล้วเราจะวาง bone blossom ลงไปนี่คือ 5.32 เท่าโดยที่ไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีแมวนอน มาดูกันครับว่าจะใหญ่ได้แค่ไหนโอเคถึงเวลาวางแล้วครับวาง bone blossom ไปครับและตอนนี้ครับ green bean เราเหลือ34วิครับมันลด cooldown จนเต็มแล้วทำไงต่อมันทำไงมันตื่นเต้นมันกระโดดมันกระโดดกระโดดแล้วยังไงต่อครับ หรือว่ามันต้องทำให้ต้น bone blossom ใหญ่ก่อนขอ take 2ครับคนดูซึ่งมันต้องมีคนมาพิมพ์ด่าแน่เอ้าพี่เอฟทำไมไม่ไปศึกษาก่อนมาอัดคลิปเลยครับพี่ก็กูอยาก first impression กับพวกมึงอะกูผิดปะเนี่ยฮะก็กูอยากมาทดลองกับมึงทดลองสดๆหลังอัปเดตอีเวนต์อะก็อยาก on คลิปไวๆอะพวกมึงจะได้ไม่ต้องรอกันนะไอ้เอี้ยด่าแต่กูก็เศร้าไปเหมือนกันนะ <laughs> ผมว่ารอบนี้ต้องได้แล้วมา23นาทีละ18นาทีโอเคลด cooldown รัวๆแล้วก็เราเอาharvest มาเก็บครับปรับและจังหวะนี้ bone blossom เราไม่มีผลแล้วนะฮะลด cooldown ปับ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 ปุ๊บ ฮึบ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 เอาไป คนดู ผมบอกตรงๆนะไอ้เหี้ยนี่ตกกระป๋องแน่นอน <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมขอลองอีกรอบหนึ่งรอบนี้เอาสปริงเกอร์อย่างละหนึ่งพอไม่ต้องแบบเวอร์วังอลังการมากมา ดูกันครับว่ารอบนี้จะใหญ่ได้แค่ไหนพี่ขอดอกเดียวแล้วไอ้กบนี่มันจะไม่อยู่ในกระเป๋าพี่อีกต่อไป <laughs> อยากเล่นนะกบมึงก็ยังต้องใช้แบบในการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเน้น volume นะเผื่อต้องยัดถั่วเยอะๆกบมันก็ยังช่วยอยู่นะคนดูอย่าไปว่าน้องมันมากนะคนดูเอาเลยครับ3นาทีสุดท้าย3นาทีสุดท้ายอุ้ยแต่ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว shovel ทันปะ ฮึบฮึบโอเค ปุ้ม โหคนดู มันไปขยาย beanstalk อะโอ้โหเราต้องมาลุ้นอีกคนดูเพราะเหมือนกับว่าเจ้า beanstalk เนี่ยมันไม่ได้กินถั่วแล้วมันจะ ไปขยายให้ผลอื่นเลยแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปขยายต้นถั่วได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อยแต่ในเมื่อเรามีปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับลด cooldown ไปเอามาอีกแล้วครับบึ้มบึ้มตัวไหน Green Bean โอ้โห Green Bean size 6.6 ไม่ได้ต้องการเลยน้องเอาหน่อยเอาหน่อยน้องพี่ลด cooldown ให้น้องรัวๆแล้วน้องเวล 43 แล้วอะอัตราคูณเท่าไหร่ละ 6.6 ไซส์อี โคตรใหญ่เอาหน่อยน้องขอเห็น Bone Blossom ใหญ่ๆหน่อยลั่นลั่นขอลั่นทุ่งอะได้ไหม ถ้าได้มึงเอาเกรด A บวกไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ แต่ทำไมมันไม่ค่อยใหญ่เลยวะ นี่มึงคูณ 6.6 จริงแล้วเหรอกูให้โอกาสไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้เราให้โอกาสกันได้เสมอเพราะฉะนั้นเก็บก่อนดูกันต่อครับ4นาทีโหแล้ว cooldown เร็วมาก2นาทีเอาหน่อยน้อง Bone Blossom Bone Blossom เท่านั้น อย่าบอกนะ <laughs> ไอ้เหี้ยใหญ่นะใหญ่นะคนดูเอาจริงนี่ยังไม่มีแมวนะเนี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยแต่ กูอยากเห็นลั่นๆสักรอบนึงอะได้ไหมอะจริงๆการทำผลใหญ่เนี่ยมันก็ใช้ความพยายามหมดตั้งแต่การใช้แมวการใช้ไทเซราทอปนะผมว่ามัน ก็ยากหมดนะครับผมเพราะ คนดูผมจะกด garden แล้วนะ <laughs> ไม่ใหญ่เลยวะ หรือว่าเพราะมันไม่มีแมวมันเลยใหญ่ได้แค่นี้วะแป๊บนึงผม harvest เก็บก่อนเฮ้ยแต่ไม่แปลกที่มันจะไม่ใหญ่มากเพราะว่า Bone Blossom เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ nerf มาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมัน nerf มาด้วยนะครับมัน nerf มาจน แล้วอะไรอยู่ข้างล่าง นี่คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะ ว่ามันคือ Bone Blossom หรอ อุ๊ย เหมือนจะใช่ว่ะผมไม่อยากลบผลนี้เลยอ่ะ ผม favorite ไว้ได้ไหมผมอยากรู้มันจะใหญ่แค่ไหนยัดหนมนะยัดหนมนะรอบท้ายรอบท้ายหนมนะ44วิก่อนสปริงเกอร์หมด Bone Blossom บึ้ม โอเคผมตัดเกรดเลยสำหรับผมนะจากที่เห็นผมให้เจ้าตัวเนี้ย A บวกเลยครับเกือบ S ผมให้ A บวกเพราะเจ้านี่แม่งให้อัตราคูณเยอะมาก เยอะจริงๆคนดู 7.36% น่ะ นี่คือยังไม่เวล100นะ 7.36%คือแมว orange tabby rainbow 80 โล 3 ตัวนะ จริงๆ อยากให้ S เลย แต่ถ้ามันจะ S คือมันควรจะแดกถั่วแล้วไม่ไปขยายที่ต้นถั่วเว้ย อันนี้คือ S แต่ผมตัดออกไปเหลือเกรด A บวก เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าดี แต่ไม่ถึงขั้นดีที่สุด 2 ตัวนะครับที่ให้เกรด B ตัวหนึ่งที่ให้เกรด A ก็คือเจ้าตัวชื่อว่าอะไรนะแอปเปิลแอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลกาเซลวันนี้ให้เกรด A นะครับผมก็ถือว่าใช้ในกิจกรรมนี้ได้ดีเลย แต่ A บวกยังไงก็ต้อง Green Bean จริงๆ ผมให้ S ไปเลยก็ได้นะ หรือว่าจริงๆ ก็ต้องตัดเจ้ากาเซลลงมาเป็น B บวกว่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นมันแค่ dupe ผล อ่ะ เอางี้ตัดใหม่ A บวก Green Bean แอปเปิลกาเซล B บวก ส่วนไอ้สองตัวหานั่นน่ะ B ลบ <laughs> ดีกว่า C แต่ยังไม่ถึงขั้น B นี่คือการตัดเกรดสัตว์ใหม่ของสัปดาห์นี้ครับ ปรบมือฮะ เฮ้ย แต่เราเหลืออีกสองตัวนี่ เราเหลือเจ้ากวางกับเจ้ากาเซล ต้องรีบสุ่มแล้วเอามาตัดเกรดแล้ว แต่ว่าน่าจะต้องเป็นคลิปหน้า เอางี้คลิปหน้าผมสุ่ม 125 ผล พร้อมกับเอาเจ้าตัวเนี้ยมาใช้ด้วยเลย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันวันพุธนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้อัปเดตด่วน on วันจันทร์นะ ก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะ เจอกันคลิปถัดไปในวันพุธครับผม วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ